คำพูดที่ว่าคนไทยถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกได้ถูกพิสูจน์มาแล้วนะคะว่าเป็นจริงในหลายๆครั้งทีเดียวค่ะเพราะเราจะเห็นคนไทยนะคะขึ้นไปยืนอยู่ในเวทีระดับโลกได้อย่างสง่างามในหลากหลายวงการค่ะไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาอาหารนะคะหรือแม้แต่ในแวดวงวิทยาศาสตร์แล้วก็อวกาศค่ะอย่างเช่นองค์การนาซานะคะก็เคยมีคนไทยหลายท่านด้วยกันเข้าไปร่วมงานมาแล้วค่ะและก็ยังมีคนไทยอีกหนึ่งคนนะคะที่พิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะโดยเขาเป็นคนไทยเพียงหนึ่งเดียวนะคะที่เคยเข้าไปร่วมงานในทีมออกแบบของบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Apple ค่ะบริษัทที่สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ทั่วโลกกล่าวขวัญถึงค่ะซึ่งเขาก็คือคุณรัฐภูมิ วุฒิจำนงค์นะคะที่ได้นำประสบการณ์บนเส้นทางสู่การเป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์ระดับโลกมาถ่ายทอดเอาไว้ค่ะในหนังสือเล่มนี้ The Design of Magic ค่ะ หนังสือ The Design of Magic เขียนโดยรัฐภูมิ วุฒิจำนงค์เป็นหนังสือที่บอกเล่าประสบการณ์ของผู้เขียนในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่หลงไหลในงานออกแบบด้านวิศวกรรมฮาร์ดแวร์ซึ่งเขาได้วางเป้าหมายเอาไว้ว่าจะก้าวไปยังจุดสูงสุดของวงการออกแบบนวัตกรรมระดับโลกให้ได้และด้วยการวางแผนที่ดีทำให้เขาได้รับเชิญให้เข้าไปสัมภาษณ์เพื่อร่วมงานในทีมออกแบบผลิตภัณฑ์ระดับโลกจากบริษัทยักษ์ใหญ่ของวงการไอทีอย่าง Apple และได้กลายไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมออกแบบของ Apple ในเวลาต่อมาซึ่งเขาได้นำประสบการณ์ต่างๆในการทำงานในองค์กรชั้นนำของโลกมาถ่ายทอดไว้ในหนังสือเล่มนี้รวมถึงได้เผยถึงเส้นทางในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆจนสามารถไปถึงจุดหมายที่ฝันได้ในที่สุด นอกจากนี้ผู้อ่านยังจะได้อ่านประวัติศาสตร์และจุดพลิกผันต่างๆที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอย่างล้นหลามของ Apple และองค์กรนวัตกรรมอื่นๆทั้งในเชิงกลยุทธ์เศรษฐศาสตร์กระบวนการพัฒนานวัตกรรมรวมถึงการขับเคลื่อนองค์กรสู่ความเป็นเลิศและเป็นที่ยอมรับจาก